ช่วง Crypto Gossip Crypto Gossip Crypto Gossip.
เดี๋ยวเราไปติดตามในเรื่องราวของข้อมูลการลงทุนกันนะฮะกับทางด้านคริปโตก่อนนะฮะกับทางด้านคุณเอ็ดเวิร์ดธนภูมินั่นเองนะคะนักลงทุนค่ะกระแสข่าวคราวและก็ราคาคริปโตเป็นเช่นไรในวันนี้ค่ะสวัสดีค่ะเอ็ดเวิร์ดค่ะ
สวัสดีครับพี่ม่อนและคุณผู้ชมครับ
สวัสดีค่ะ
มาก็ขออนุญาตสรุปภาวะตลาดคริปโตเคอเรนซีสำหรับเช้านี้นะครับ
ค่ะ
ก็ตอนนี้นะราคาของ Bitcoin นะครับก็ยังไม่มีอะไรหวือหวาครับก็ยังขึ้นลงในกรอบสั้นๆนะครับตอนนี้ราคาของ Bitcoin ก็อยู่ที่ 37,280 ดอลลาร์สหรัฐครับก็บวกขึ้นมาจากเมื่อวานเพียงแค่ 1% เท่านั้นครับก็ตอนนี้นะครับ Bitcoin ก็ยังโดนเส้นกดทับอยู่นะครับผมตอนนี้เนี่ยก็แนวต้านสำคัญนะครับของ Bitcoin ก็คือ 39,000 ดอลลาร์นะครับผมก็ต้องดูนะครับว่าจะสามารถขึ้นไปได้หรือไม่นะหรือว่าจะร่วงลงมาอย่างยาวๆเลยนะครับผมก็เป็นสิ่งที่นักวิเคราะห์หลายๆท่านได้ทำนายกันเอาไว้นะครับว่ามันเนี่ยจะต้องทะลุลงไปอยู่ที่หมื่นกว่าๆเลยนะครับดูกันไปนะครับตามมาด้วย Ethereum ครับ Ethereum ตอนนี้อยู่ที่ 2,654 ดอลลาร์สหรัฐ Binance Coin ตอนนี้อยู่ที่ 371.3 ดอลลาร์สหรัฐบวกขึ้นมา 1.8% Cardano ตอนนี้อยู่ที่ 1.05 ดอลลาร์สหรัฐบวกขึ้นมา 2.4% Solana ตอนนี้นะครับก็ทะลุ 100 ดอลลาร์ครับตอนนี้อยู่ที่ 101.4 ดอลลาร์สหรัฐบวกขึ้นมา 2.5% ครับ ส่วนตลาดไทย most active เป็นเหรียญ USDT เช่นเคยครับ USDT ตอนนี้ยังต่ำกว่า 34 บาทครับ USDT ตอนนี้อยู่ที่ 33.56 บาท Bitcoin ตอนนี้อยู่ที่ 1,253,660 บาทครับ Ethereum อยู่ที่ 90,117.91 บาท เหรียญ IMX อันนี้น่าจะเป็นเหรียญใหม่นะครับผมก็ตอนนี้นะก็ติด most active ไปด้วยนะครับเหรียญ IMX ตอนนี้อยู่ที่ 115.64 บาทก็บวกขึ้นมา 11.5% นะครับผมนี้คาดว่าน่าจะเป็นเหรียญใหม่ที่เพิ่ง list เข้ามานะฮะแล้วก็เหรียญเนียครับเหรียญเนียอยู่ที่ 370.76 บาทบวกขึ้นมา 4.6% ครับก็เป็นสภาพโดยรวมของตลาดไทยสำหรับวันนี้นะครับผมก็ตลาดไทยตอนนี้นะก็ค่อนข้างนิ่งแล้วก็เงียบเลยนะครับนักลงทุนในตลาดไทยหลายๆรายเนี่ยก็ยังเฝ้าจับตามองนะครับผมเพราะว่าตอนนี้ก็ไม่ค่อยมีใครที่จะเข้ามาเล่นสักเท่าไหร่นะครับเพราะว่าก็ต้องดูวอลลุ่มนะครับวอลลุ่มตอนนี้เนี่ยค่อนข้างน้อยซะเหลือเกินครับก็ต้องดูกันไปสำหรับทางเทคนิคนะครับว่า Bitcoin จะลงต่อหรือว่าจะกลับตัวเป็นขาขึ้นเราก็ต้องเล่นกันตามเทคนิคกันไปนะครับ ส่วนเนื้อหาวันนี้ครับผมล่าสุดนะครับผมเมื่อวันที่ 1 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาครับบริษัท MicroStrategy บริษัทที่ถือครอง Bitcoin มากที่สุดในโลกก็ได้มีการออกมาประกาศตัวเลข Q4 ของตัวเองนะครับผมคือทางกฎหมายของทางสหรัฐนะครับว่าไม่ว่าบริษัทไหนๆเนี่ยมีการขาดทุนนะบริษัทนั้นๆเนี่ยก็จะต้องออกมารายงานการขาดทุนตัวเลขนะครับผมซึ่งล่าสุดเนี่ย MicroStrategy ก็ได้มีการออกมารายงานนะครับผลการขาดทุนด้อยค่าของ Bitcoin นะครับผม ขึ้นถึง 147 ล้านดอลลาร์สหรัฐในไตรมาสที่ 4 ปีที่ผ่านมาเลยนะครับก็ถือว่าค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็ไม่ใช่ไตรมาสแรกที่ทาง MicroStrategy เนี่ยมีการขาดทุนจากการด้อยค่าของ Bitcoin ด้วยนะครับผมคือเป็นการขาดทุนอย่างต่อเนื่องในช่วง 6 ไตรมาสที่ผ่านมาเลยก็คือแทบจะทั้งปี 64 ที่ผ่านมาครับก็ MicroStrategy เนี่ยมีผลขาดทุนจากการด้อยค่าของ Bitcoin อยู่ที่ 831 ล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับผมแล้วก็เทียบกันกับปี 63 เนี่ยมีการขาดทุนอยู่ 71 ล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับผมซึ่งเมื่อปีที่ผ่านมานะครับทางบริษัท MicroStrategy ได้มีการซื้อ Bitcoin เข้าไปถึง 53,922 BTC ซึ่งมีราคาเฉลี่ยอยู่ที่ 48,710 ดอลลาร์สหรัฐครับก็ส่งผลให้ BTC ทั้งหมดนะครับที่ทาง MicroStrategy มีการถือครองณปัจจุบันมีอยู่ที่ 124,391 BTC ครับแต่ว่า MicroStrategy ก็ยังประกาศชัดเจนนะครับว่าจะยังคงถือ Bitcoin อยู่ในงบดุลของบริษัทอย่างมีนัยสำคัญอีกต่อไปครับซึ่งล่าสุดเนี่ยก็ได้มีการซื้อ Bitcoin เพิ่มไปอีก 660 BTC ด้วยเงินสดประมาณ 25 ล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ย MicroStrategy ก็มี Bitcoin รวมแล้วนะครับหลักๆเลยตอนนี้เนี่ยอยู่ที่ 125,051 BTC ซึ่งมีมูลค่าทั้งหมด 3.78 พันล้านดอลลาร์สหรัฐหรือคิดเป็นราคาเฉลี่ยอยู่ที่ 30,200 ดอลลาร์สหรัฐครับเพราะว่าบริษัท MicroStrategy นั้นได้ตัดสินใจเข้าซื้อ Bitcoin ในช่วงเดือนสิงหาคมปี 2020 นั่นเองครับซึ่งแน่นอนครับว่าเมื่อราคาของ Bitcoin ได้ปรับตัวร่วงลงมานะครับก็ส่งผลถึงราคาหุ้นของ MicroStrategy ครับราคาหุ้นของ MicroStrategy ในตลาด NASDAQ เนี่ยร่วงลงถึงราวๆ 33% ในช่วงต้นปีที่ผ่านมาเลยนะครับผมก็หลักๆเนี่ยมาจากการด้อยค่าของ Bitcoin นะครับผมก็ในการตัดสินใจของทาง MicroStrategy ไปแล้วนะครับตั้งแต่การเริ่มต้นซื้อ Bitcoin เข้ามาสู่กลยุทธ์ในทางธุรกิจของบริษัท MicroStrategy นะครับผมก็เคยทำให้ราคาของ MicroStrategy เนี่ยขึ้นไปแตะจุดสูงสุดก็เพราะ Bitcoin นะครับตอนนี้ราคาร่วงลงมาก็เพราะ Bitcoin เช่นเดียวกันนะครับผมก็สังเกตได้นะครับว่าบางบริษัทในตลาดหุ้นเราก็อาจจะต้องมีบ้างนะครับที่บริษัทไหนเนี่ยเข้ามาถือครอง Bitcoin แล้วก็เปิดเหมืองขุดนะครับก็จะต้องมีผลกระทบจากทาง การด้อยค่าของเหรียญ Bitcoin นะครับก็ใครที่กำลังเล่นหุ้นนะแล้วก็ตัดสินใจที่จะซื้อบริษัทที่เขามีการลงทุนในคริปโตเคอเรนซีนะครับก็จะต้องตัดสินใจในเรื่องนี้ด้วยนะครับเพราะว่าเราจะไม่สามารถดูแค่ตลาดหุ้นได้เท่านั้นนะครับเราก็จะต้องดูตลาดคริปโตเคอเรนซีควบคู่กันไปด้วยนั่นเองนะครับ ก็ทางอินเดียนะครับตอนนี้เนี่ยหน่วยงานรัฐบาลของอินเดียก็ค่อนข้างชัดเจนกับกฎเกณฑ์นะครับผมล่าสุดเนี่ยทางรัฐมนตรีกระทรวงการคลังของรัฐบาลอินเดียก็ได้มีการออกมากล่าวย้ำนะครับแล้วก็ต่อต้านคำพูดนะครับที่ก่อนหน้านี้นะครับทางรัฐบาลอินเดียเนี่ยบอกว่าจะเก็บภาษีคริปโตเคอเรนซีถึง 30% ครับซึ่งทำให้ทางประชาชนในประเทศอินเดียเนี่ยก็มองว่าเฮ้ยรัฐบาลเนี่ยจะยอมรับคริปโตให้เป็นเงินที่ถูกต้องตามกฎหมายหรือไม่ รัฐบาลจะยอมรับหรือเปล่านะว่าคริปโตเนี่ยมันสามารถทำเงินได้เป็นกำไรนะเป็นแบบเงินของประเทศได้นะซึ่งทางกระทรวงการคลังของรัฐบาลอินเดียก็ออกมาบอกเลยนะครับว่าคริปโตเคอเรนซีเนี่ย จะได้รับการยอมรับอย่างกว้างขวางในประเทศเนี่ยไม่ใช่เป็นสิ่งที่ทางอินเดียจะยอมรับได้เลยนะคือออกมาต่อต้านคำนี้เลยนะ แล้วก็บอกว่า Bitcoin Ethereum NFT จะไม่เป็นเงินที่ถูกต้องตามกฎหมายในอินเดียเลยครับผมก็อันนี้เป็นรายงานข่าวจาก Asian News International นะครับผมก็ทางรัฐมนตรีกระทรวงการคลังของรัฐบาลอินเดียก็กล่าวเพิ่มเติมด้วยนะครับว่าตอนนี้เนี่ย เงินรูปีดิจิตอลนะครับหรือ CBDC ของธนาคารกลางนะครับของ Reserve Bank of India เนี่ยก็จะเป็นเงินที่ได้ยอมรับว่าเป็นเงินที่ถูกต้องตามกฎหมายซึ่งคริปโตเคอเรนซีเนี่ยจะไม่สามารถทำได้นะซึ่งตอนนี้เนี่ยทางรัฐบาลอินเดียก็กำลังเร่งพัฒนาตัวเหรียญ CBDC ของตัวเองเพื่อที่จะให้เท่าทันกับทั้งโลกนะครับเพราะว่าตอนนี้รัฐบาลแทบทั้งโลกก็ได้ซุ่มนะครับที่จะพัฒนาเหรียญ CBDC ของตัวเองแล้วรวมไปถึงบ้านเรานะครับผมโปรเจกต์อินทนนท์นะก็อีกก็กำลังซุ่มพัฒนาอยู่นะครับตอนนี้เนี่ยก็เข้ารู้สึกเข้าไปเฟสที่2เฟสที่3แล้วนะครับก็ประชาชนอย่างพวกเรานะก็รอวันที่จะได้ใช้เหรียญ
ถนน
CBDC อยู่นะครับ ทางดิสนีย์ก็ได้มีการรับสมัครงานครับผมเมื่อวานนะก็มีข่าวของทางธนาคารแห่งประเทศไทยบ้านเรานะก็รับสมัครงานเกี่ยวกับคริปโตเคอเรนซีนะครับล่าสุดก็ทางดิสนีย์เนี่ยก็ได้มีการรับประกาศนะครับผมรับสมัครงานนะในตำแหน่งเกี่ยวกับผู้รับผิดชอบในเรื่องของตัว NFT แล้วก็วางกลยุทธ์ใหม่ๆนะครับแล้วก็เจรจากับหุ้นส่วนต่างๆก็คือ Business Development Manager นะครับของทาง Disney นั่นเองนะครับผมแล้วก็ Disney เนี่ยก็กล่าวไว้นะครับใน จดหมายสมัครงานนะครับผมก็กล่าวไว้นะครับว่า คุณจะช่วยเป็นผู้นำความพยายามของ Disney ในพื้นที่ NFT รวมถึงการตรวจสอบตลาดที่กำลังพัฒนา การกำหนดกลยุทธ์และการดำเนินการกับพันธมิตรนะครับก็เป็นคำกล่าวของทางดิสนีย์นะครับผม ถึงคุณสมบัติต่างๆของผู้สมัครตำแหน่งนี้นะครับผมคือผู้ สมัครนะครับจะต้องมีประสบการณ์เกี่ยวกับ Business Development เนี่ยขั้นต่ำ5 ปีแล้วก็มีความรู้แล้วก็ความหลงใหลใน Digital Platform แล้วก็ NFT ครับแล้วก็มีความสามารถในการใช้โปรแกรมพื้นฐานนะครับอย่าง Microsoft โดยเฉพาะ Excel Word PowerPoint Keynote นะครับเชื่อว่าเด็กรุ่นใหม่ปัจจุบันเนี่ยไม่มีใครใช้ไม่เป็นนะครับผมแล้วก็ต้องเป็นนักคิดเชิงวิเคราะห์แล้วก็เชิงกลยุทธ์ด้วยนะครับซึ่งทางอดีต CEO ของ Disney เนี่ยก็ยังกล่าวนะครับว่าตอนนี้เนี่ย NFT เนี่ยได้รับความนิยมค่อนข้างล้นหลามเลยนะแล้วก็มันเป็นสิ่งที่เราไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้นะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยปัจจุบันเนี่ยถึงแม้ว่ามันยังไม่เป็นรูปธรรมนะครับแต่ว่าเราก็ยังได้เห็นนะว่ามันเนี่ยยังสามารถพิสูจน์ได้นะครับว่าเทคโนโลยีบล็อกเชนเนี่ยมันคืออะไรกันแน่แล้วมันเนี่ยสร้างอะไรขึ้นมาได้บ้างนะครับแล้วเราจะแลกเปลี่ยนอะไรกันยังไงซึ่งทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันก็รวมไปถึง NFT ด้วยนั่นเองนะครับเพราะว่ามันก็ถูกสร้างบนบล็อกเชนด้วยเช่นกันนะครับซึ่งทำให้ทางผู้บริหารของดิสนีย์เนี่ยก็ต้องเข้ามาตีตลาดนี้เพื่อที่จะขายของนั่นเองนะครับผมเพราะว่าดิสนีย์เนี่ยสินค้าของเขานะก็จะมีทั้งการ์ตูนนะครับมีทั้งภาพยนตร์นะแล้วก็แน่นอนครับว่าพวกของเล่นของสะสมเนี่ยก็เป็นสินค้าที่ขายดีของทางดิสนีย์นะครับก็เป็นไปไม่ได้เลยที่ดิสนีย์เนี่ยจะหลีกเลี่ยงตลาดนี้ไปนะครับผม ล่าสุดครับมหาเศรษฐีชาวออสซี่ครับก็ได้มีการยื่นฟ้องกับทาง Facebook ครับผมก็มหาเศรษฐีชาวออสซี่นะครับผมชื่อคุณแอนดรูว์ฟอเรสต์ครับหรือชื่อเล่นว่าทวิกกี้นะครับก็ได้มีการฟ้องร้องนะครับเอาผิดกับทาง Facebook ครับคือเป็นการฟ้องร้องข้อหาว่า Facebook เนี่ยไม่ยอมลบโฆษณาที่เกี่ยวข้องกับการหลอกลวงคริปโตเคอเรนซีครับเพราะว่าตัวเขาเนี่ยตกเป็นเหยื่อนะครับผมที่ถูกใช้แอบอ้างนะครับเพื่อที่จะเอาไปหลอกล่อเหยื่อคนอื่นๆอีกทีนะครับผมก็คุณแอนดรูว์ฟอเรสต์นะครับก็เป็นประธานบริษัท Fortescue Metals ครับก็กล่าวนะครับว่า Facebook เนี่ยก็รับรู้ถึงผลกำไรนะที่พวกมิจฉาชีพพวกนี้เนี่ยสามารถทำไปได้นะจากการหลอกลวงนะแต่ทำไม Facebook เนี่ยยังไม่ทำการลบโฆษณาไปอีกนะซึ่งการพิจารณาคดีนะครับของเบื้องต้นนะศาลชั้นต้นนะในรัฐเวสเทิร์นออสเตรเลียนะครับก็จะเริ่มขึ้นในวันที่ 28 มีนาคมนี้แล้วก็คาดการณ์ว่าจะมีการพิจารณาคดีเพิ่มเติมในช่วงครึ่งหลังของปีนี้นะครับผมซึ่งมีเหยื่อนะครับที่ได้ถูก ขโมยเงินไปนะครับผมก็เป็น ชาวออสเตรเลียรายหนึ่งนะครับได้สูญเงินไปกว่า 952,000 ดอลลาร์ออสเตรเลียนะครับผมก็ค่อนข้างเยอะนะฮะก็เป็นการแอบอ้างชื่อเสียงนะครับของคุณแอนดรูว์ฟอเรสต์นั่นเองนะครับในการให้เหยื่อเนี่ยเข้ามาลงทุนนะครับผมก็เป็นกรณีเดียวกันนะครับกับที่เราเห็นข่าวเยอะแยะมากมายแม้แต่ในประเทศไทยก็มีข่าวค่อนข้างเยอะนะครับที่แต่ก่อนเนี่ยเราจะชอบบอกว่าเฮ้ยบิตคอยน์คือแชร์ลูกโซ่มันคืออะไรมันคือแชร์ลูกโซ่ระวังถูกหลอกหรืออะไรอย่างนี้นะก็เหมือนเป็นการที่ มีบุคคลคนหนึ่งนะที่เป็นมิจฉาชีพเนี่ยเข้าไปหลอกตาสีตาสานะครับแล้วก็หลอกให้เอาเงินเนี่ยมาลงทุนในบิตคอยน์นู่นนี่นะบอกว่าเป็นโปรเจกต์ต่างๆนะครับผมซึ่งคนที่มาลงทุนเนี่ยก็ไม่ได้มีความรู้เกี่ยวกับเรื่องนั้นนะครับก็ต้องสูญเสียเงินกันไปนะครับผมก็ไม่ใช่มีแค่ในประเทศไทยนะครับก็มีทั่วโลกนะที่บางคนเนี่ยก็ไม่รู้เรื่องเกี่ยวกับคริปโตเคอเรนซีหรือเทคโนโลยีอะไรพวกนี้นะครับก็ถูกหลอกลวงกันอย่างง่ายนะครับผมแล้วก็ตอนนี้เนี่ย ก็ใช้ คนที่มีชื่อเสียงนะครับเข้ามาแอบอ้างด้วยนะก็ล่าสุดนะครับผมทาง Meta นะครับผมก็บริษัทแม่ของทาง Facebook นะก็ได้ออกมากล่าวกับสื่อของออสเตรเลียนะครับว่าตอนนี้เนี่ยทางFacebook เนี่ยก็กำลังหาแนวทางนะครับที่จะหยุดยั้ง พวกมิจฉาชีพเหล่านี้นะครับแล้วก็จะมีการจับบล็อกด้วยนะครับผมแล้วก็จะดำเนินคดีไปด้วยเช่นกันนะครับ เมื่อวันก่อนครับผมวันที่2 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานี้นะครับก็มีการจัดหัวข้องานสัมมนาครับของทางคณะกรรมการการเศรษฐกิจการเงินและการคลังวุฒิสภานะครับผมก็เป็นหัวข้อเกี่ยวกับเรื่องต้องรู้เกี่ยวกับสินทรัพย์ดิจิทัลครับผมก็มีการเชิญทั้งภาครัฐภาคเอกชนนะเข้ามาร่วมสัมมนานะครับก็ตัวแทนจากภาครัฐนะครับก็จะมีทางแบงก์ชาติทาง สำนักงานกลต.นะครับส่วนภาคเอกชนเนี่ยก็มีสมาคมสินทรัพย์ดิจิทัลไทยแล้วก็มีบริษัทฉลก .com จำกัดนะครับผมซึ่งตัวแทนจากทางธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ยก็เป็นคุณณพงษ์โพธิกิจผู้อำนวยการฝ่ายนโยบายระบบการชำระเงินธนาคารแห่งประเทศไทยส่วนตัวแทนของทางกลต.นะครับก็เป็นดร.ณพนวลพันธ์ภวสันต์ผู้อำนวยการฝ่ายส่งเสริมเทคโนโลยีสำนักคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์นะครับตัวแทนของสมาคมสินทรัพย์ดิจิทัลไทยก็คือพี่บิดนะครับหลายๆคนน่าจะรู้นะครับว่าพี่บิดเป็นนายกสมาคมสินทรัพย์ดิจิทัลไทยนะครับพี่บิดสุภกิจบุญศาสตร์นะครับแล้วก็ตัวแทนของฉลก .com ก็คืออาจารย์ตั้มพิริยะสัมพันธรักษ์นะครับผมอันนี้ก็นักลงทุนรายการเราก็น่าจะรู้จักกันดีนะครับผมก็เป็นการสัมมนาให้ความรู้ครับให้เกี่ยวกับภาครัฐนะครับว่าคริปโตเคอเรนซีเนี่ยคืออะไรกันแน่นะครับผมแต่ว่าอาจารย์ตั้มแล้วก็พี่บิดเนี่ยก็มีทิ้งท้ายนะครับผมก็ฝากไว้เป็นข้อคิดให้กับทางหน่วยงานภาครัฐเพื่อที่จะไปคิดต่อไปนะครับว่าอนาคตเนี่ยควรจะทำยังไงกับคริปโตเคอเรนซีนะครับโดยอาจารย์ตั้มพิริยะนี่ก็กล่าวนะครับว่ารัฐเนี่ยควรมีกฎที่ชัดเจนและสามารถปฏิบัติได้จริงนะฮะอยาก ให้หน่วยงานเนี่ยมองให้มันเหมือนเป็นธุรกิจธรรมดาทั่วไปนะครับที่จะเริ่มต้นควรเริ่มต้นจากการลดแลกแจกแถมเพื่อที่จะดึงดูดผู้ใช้งานต่างๆเนี่ยเข้ามาลงทุนไม่ใช่คิดแต่ว่าจะเก็บเงินอย่างไรให้มากที่สุดนะแล้วเผื่อเนี่ยเราจะได้จากภาษีมูลค่าเพิ่มนะครับผมคือเราจะได้จากภาษีต่างๆเนี่ยเพิ่มเติมมากกว่าที่มีอยู่แล้วนะถ้าสมมุติว่ามีผู้เล่นเข้ามาในตลาดมากขึ้นนะซึ่งรัฐบาลเนี่ยมีโอกาสที่จะเก็บภาษีได้มากขึ้นนั่นเองถ้ารัฐบาลเนี่ยเปิดใจยอมรับนะซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับผมก็ที่เราได้เห็นแล้วนะครับว่าการประกาศต่างๆของกรมสรรพากรเนี่ยก็จะ เป็นการที่ค่อนข้างรวบรัดนะครับผมก็ทำให้กระแสสังคมออกมาต่อต้านค่อนข้างเยอะนะครับซึ่งอันนี้เนี่ยอาจารย์ตั้มเนี่ยก็ได้ฝากข้อคิดเอาไว้นะครับว่าอย่าต่อต้านเลยนะมันเป็นสิ่งที่เราหลีกเลี่ยงไม่ได้จริงๆนะครับผมถ้าเรายอมรับได้เนี่ยมันอาจมีกฎเกณฑ์ได้นะครับแต่ว่าทำไมเราไม่สนับสนุนไปเลยล่ะให้ความรู้นะ มันก็เป็นสิ่งที่ทางหน่วยงานรัฐเนี่ยสามารถหาเงินได้จากภาษีตรงนี้นะซึ่งกลต.นะก็กล่าวเสริมนะครับว่าจริงๆเนี่ยกฎหมายที่ออกมาก่อนหน้านี้เนี่ยมันเป็นเรื่องเร่งด่วนนะครับเพราะว่าแน่นอนครับว่าพรก.ดิจิทัลฉบับปี61นะครับมันก็ยังไม่สอดคล้องกับ สิ่งต่างๆในปัจจุบันนะครับซึ่งตอนนั้นเนี่ยการออกกฎมันก็เป็นเรื่องที่ค่อนข้างเร่งด่วนซึ่งตอนนี้เนี่ยทางหน่วยงานรัฐเนี่ยก็ จะไปศึกษานะครับและเพื่อที่จะออกกฎต่างๆให้ตรงจุดมากขึ้นส่วนพี่บิดสุภกิจบุญสารนะครับนายกสมาคมสินทรัพย์ดิจิทัลไทยเนี่ย ก็ได้อธิบายว่า บล็อกเชนน่ะมันไม่สามารถถูกแทรกแซงได้นะครับโดยถ้าอธิบายเชิงเปรียบเทียบว่าประเทศเรานั้นเนี่ยเปรียบเสมือนรถยนต์ความเสี่ยงเนี่ยเปรียบเสมือนคันเร่งความกลัวเปรียบเสมือนเบรกครับซึ่งหากรถยนต์เนี่ยไม่มีเบรกนะรถยนต์เนี่ยอาจจะแหกโค้งได้แต่ถ้าประเทศเนี่ยแตะเบรกอย่างเดียวเลยรถเนี่ยก็ไม่สามารถเดินไปข้างหน้าได้นะครับซึ่งพี่บิดเนี่ยก็ได้มี5ข้อเสนอหลักๆให้กับหน่วยงานรัฐเนี่ยได้พิจารณาไปนะครับผมก็บอกนะครับว่าเหมือนน้ำแข็งเนี่ยที่จมอยู่ใต้ผิวน้ำเปรียบเสมือนคุณค่าแล้วก็ระบบนิเวศทั้งระบบมากกว่าราคาที่เปรียบเสมือนน้ำแข็งบนผิวน้ำครับก็วอนขอโอกาสประเทศไทยนะคือไม่อยากให้ล้าหลังเหมือนช่วงที่อินเทอร์เน็ตเนี่ยเข้ามาใหม่ๆนะครับคือตอนนั้นเนี่ยผมอาจจะยังไม่ทันนะเพราะว่าอาจจะยังเด็กอยู่นะครับผมแต่ว่าเรากล่าวครับว่าเหมือนตอนนั้นเนี่ยตอนที่อินเทอร์เน็ตเข้ามาประเทศไทยใหม่ๆเนี่ยตอนนั้นเนี่ยกฎหมายต่างๆนานาของทางภาครัฐในบ้านเราเนี่ยก็ค่อนข้างไม่เอื้ออำนวยเท่าไหร่นะครับแล้วก็ค่อนข้างออกไปทางแอนตี้ด้วยนะครับผมซึ่งทำให้ประเทศไทยเนี่ยเสียโอกาสไปหลายอย่างมากมายเลยนะครับซึ่งพี่บิดเนี่ยก็มี5ข้อเสนอนะครับก็คือ1 Community Management คือการมี Facility ที่รองรับให้บริษัทสตาร์ทอัพต่างๆเนี่ยนะครับผมแล้วก็มีการ พูดถึงมากขึ้นนะครับนอกจากพูดแต่ว่าแบบเรื่องความเสี่ยงหรืออะไรอย่างนี้นะครับควรที่จะสนับสนุนพวกบริษัทสตาร์ทอัพมากกว่านะครับแล้วก็2ครับ Ecosystem Development ครับคือไม่อยากให้โฟกัสแค่ Exchange แต่อยากให้โฟกัสทั้งระบบนิเวศเลยแล้วก็ข้อ3ครับ Stakeholder Engagement คืออยากให้ภาครัฐเนี่ยรับฟังผู้มีส่วนได้ส่วนเสียด้วยไม่ใช่รวบรัดตัดตอนนะครับผมเพราะว่าการรวบรัดเนี่ยมันจะทำให้เกิดการต่อต้านนั่นเองครับ4 Operations Management ครับก็คือไม่ต้องมีความโปร่งใสไม่เอื้อเฟื้อประโยชน์ต่อกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งแล้วก็ข้อสุดท้ายครับ Investment ครับคือสร้างระบบนิเวศเพื่อดึงดูดนักลงทุนเพื่อป้องกันการเกิดสมองไหลไปตามก้อนเงินที่ไหลไปประเทศอื่นๆนะครับผมก็ สมองไหลก็คือการที่คนฉลาดฉลาดนะครับที่มีความรู้เรื่องเทคโนโลยีอะไรต่างๆนะครับผมเป็น developer นะฮะที่มีการเทคโนโลยีพัฒนาเทคโนโลยีพวกนี้อยู่แล้วแล้วถ้ามาเจอกฎระเบียบทางภาครัฐที่ห้ามเนี่ยการเป็น developer เนี่ยก็ต้องเอาตัวเองรอดนะครับไปประเทศอื่นๆแทนที่จะอยู่ประเทศเรานะครับผมก็ทำให้ประเทศเราเนี่ยเกิดความล้าหลังนั่นเองนะครับ สุดท้ายของวันนี้ครับก็อาจจะเป็นการเตือนนะครับสำหรับใครเนี่ยเข้ามาศึกษาเกี่ยวกับ Crypto Wallet นะครับ มันก็จะมี wallet ที่มี Cold Wallet กับ Hot Wallet นะครับเดี๋ยวจะอธิบายนะครับผมก็หลักๆแล้วเนี่ยถ้าใครมี wallet นี่พยายามอย่าไปโพสต์ลงโซเชียลเลยนะครับเพราะว่ามันจะเกิดอันตรายได้นะครับผมก็ ถ้าสมมติว่าใครเนี่ยที่ได้ไปเรียนคอร์สคริปโตที่เราจัดกันมานะครับผมทั้งอาจารย์ตามนะครับอาจารย์นิพนธ์นะครับก็จะต้องทราบนะครับว่าCold Wallet Hot Wallet เนี่ยนะครับ wallet ต่างๆเนี่ยจะต้องมี private key นะครับผมแล้วก็ public key นะซึ่งปกติแล้วเนี่ยนะครับเราจะต้องใช้ private key ในการเข้าถึงกระเป๋าเงินของเรานะครับแล้วก็ private key เนี่ยสามารถเลือกได้2แบบนะครับก็คือจะเก็บในอุปกรณ์ฮาร์ดแวร์อย่างตัวที่เป็น flash drive แบบในรูปนะครับผมซึ่งจะเป็น cold wallet นะครับก็คือจะเป็น wallet ที่จำเป็นที่จะต้องเก็บเงินคริปโตเนี่ยจำนวนมหาศาลเลยนะครับผมจะปลอดภัยที่สุดนะครับผม แล้วก็แบบที่2นะครับก็คือ hot wallet นะครับ hot wallet เนี่ยก็จะเป็น private key ที่จะต้องเชื่อมต่อกับอินเทอร์เน็ตตลอดเวลานะครับก็จะเป็นwallet ที่สำหรับนักเทรดรายวันมากกว่านะครับผมไม่ได้มีจำนวนเงินมหาศาลมากมายนักนะครับผมก็ แน่นอนครับว่า private key เนี่ยการแฮ็กของมันเนี่ยเป็นสิ่งที่ค่อนข้างยากแล้วก็เสียเวลาด้วยนะครับผมมันต้องใช้ทรัพยากรมหาศาลนะเพื่อที่จะแฮ็กตัว private key นะครับมันก็ได้ไม่คุ้มเสียเลยนะครับผมซึ่งตอนนี้เนี่ยเหล่าแก๊งมาเฟียต่างๆนะก็คิดนอกกรอบแล้วนะครับว่าจะทำยังไงถึงจะ เอาเงินจากคริปโตจากคนได้นะครับผมซึ่งทางแก๊งมาเฟียนะก็คิดนอกกรอบไปเลยนะครับว่าแทนที่จะแฮ็กเนี่ยทำไมไม่เอา private key เนี่ยมาเป็นของเราซะเองเลยล่ะนะฮะในเมื่อเราเนี่ยเก่งในเรื่องของการ ขู่กรรโชกทรัพย์อยู่แล้วนะครับผมก็คือล่าสุดนะครับก็มีข่าวค่อนข้างมากมายนะครับผมเมื่อวันพุธที่ผ่านมาเนี่ยในอินเดียนะครับก็มีการ ลักพาตัวนักลงทุนคริปโตรายหนึ่งนะครับผมซึ่งหนึ่งในคนร้ายนี่ก็เป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจด้วยนะครับก็เจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับผมก็รู้นะครับว่านักลงทุนรายนี้เนี่ย มีการครอบครองคริปโตเคอเรนซีมากถึง 40.13 ล้านดอลลาร์นะครับแล้วก็แน่นอนครับว่าเข้าไปลักพาตัวนะครับผมแล้วก็ คนร้ายอย่างตำรวจเนี่ยก็ทำงานอยู่ในแผนกอาชญากรรมไซเบอร์นะครับก็เลยรู้ถึงตัวเลขพวกนี้นะครับก็นักลงทุนรายนี้นะก็โชคดีหน่อยที่ไม่บาดเจ็บมากนะครับผมเพราะว่าเพื่อนของเขาเนี่ยได้แจ้งความคนหายไปนะครับซึ่งทางคนร้ายที่เป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยก็กลัวเรื่องกฎหมายนะครับแล้วก็รีบปล่อยตัวไปนะครับผมแล้วก็ก่อนหน้านี้เนี่ยก็มีเหตุการณ์ที่คล้ายๆกันนะครับเมื่อช่วงเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมาที่ประเทศสเปนนะครับก็มีนักลงทุนรายหนึ่งนะครับได้ถูกทำร้ายบุกรุกถึงในบ้านของตนเองนะครับเพราะว่าตัวเขาเนี่ยมีคริปโตถึง58ล้านดอลลาร์สหรัฐครับแล้วก็ ถูกทำร้ายแล้วก็ขัดขืนที่จะมอบ private key ให้กับ พวกมิจฉาชีพนะครับผมเราควรจะเรียกมิจฉาชีพถูกต้องใช่ไหมครับพวกโจรผมไม่แน่ใจนะก็ขัดขืนที่จะมอบ private key ให้นะครับก็แน่นอนครับว่าเขาเนี่ยถูกทรมานอย่างหนักเลยนะครับผมสุดท้ายแล้วเนี่ยเพื่อที่จะแลกกับชีวิตของเขาครับเขาก็จะต้องมอบ private key ให้กับผู้ร้ายนั่นเองนะครับแล้วก็ที่ฮ่องกงเนี่ยฮ่องกงเมื่อปีที่ผ่านมาก็เล่านะครับมีข่าวฮ่องกงหลายข่าวเลยนะที่มีนักลงทุนคริปโตเนี่ยถูกลักพาตัวเพื่อที่จะเรียกค่าไถ่นะครับก็มีการเรียกค่าไถ่มากถึง30ล้านดอลลาร์ฮ่องกงนะแล้วก็ถึงแม้ว่าตำรวจเนี่ยจะสามารถช่วยนักลงทุนรายนี้ไปนะครับแต่ตัวเขาเนี่ยก็ถูกทรมานเค้นเอาข้อมูลกับ private key ไปได้นะครับผมก็ แนะนำนะครับว่าถ้าเรามี cold wallet hot wallet นะครับมี crypto wallet ต่างๆเนี่ยอย่าประกาศให้ใครรู้เลยครับนะครับผมเพราะว่าเราเนี่ยจะสามารถถูกแฮ็กอย่างง่ายนะครับผมถ้าสมมติว่าใครเนี่ยจ้องเราอยู่นะครับผมสมมติเนี่ยพี่ม่อนเนี่ยบอกว่าเฮ้ยออกมาประกาศนะว่าพี่ม่อนเนี่ยมีถือ crypto wallet อยู่นะแล้วถ้าสมมติว่าใครเนี่ยแบบจ้องจะเล่นงานพี่ม่อนอะไรอย่างเงี้ยมันก็ค่อนข้างอันตรายนะครับผมซึ่งก็เหมือนเป็นการป่าวประกาศนะครับว่าเราเนี่ยมีบัญชีธนาคารไหนบ้างนะแล้วก็เนี่ยฉันมีเงินประมาณนี้นะหรืออะไรอย่างนี้นะครับผมมันก็เป็นช่องทางให้กับผู้ร้ายเนี่ยเข้ามาทำร้ายเราได้นะครับอันนี้ก็ฝากเอาไว้ให้คิดนะครับสำหรับนักลงทุนมือใหม่ครับก็ประมาณนี้ครับสำหรับ Crypto Gossip วันนี้ครับ
ฟังเพลินมึน
<laughs>
<laughs> ก็ต้องระวังเพราะว่าวันนี้เองนะก็มีข่าวใหญ่ในสำนักข่าวบลูมเบิร์กก็ได้มีการพูดถึงนะฮะว่ามีแฮกเกอร์ไปแฮกในส่วนของ
ครับ
Exchange ใหญ่นั่นเองของโลกได้เงินไปกว่า300ล้านเหรียญนั่นเองนะคะ
ครับ
ก็เรื่องใหม่ๆมันก็มีความเสี่ยงมากมายพร้อมทั้งโอกาสนั่นเองนะคะนักทุน แต่ก็ต้องติดตามกันไปนะคะเราก็ ไม่รู้ก็ไม่ได้นะคะเพราะโลกมันเปลี่ยนไปแล้วจริงๆถึงแม้ว่าความเสี่ยงข้างหน้าด้วยความที่ไม่รู้กันมากมายที่เอ็ดเวิร์ดบอกนะคะก็คืออย่าโชว์ในเรื่องราวของ wallet รหัส private key ต่างๆนะก็เหมือนกับรหัสตู้เซฟนั่นเองนะคะนักทุนภาษาโบราณก็ตู้เซฟภาษาใหม่ก็เนี่ย private key ภาษาดิจิทัลนั่นเองนะในเรื่อง
<laughs>
เขาเรียกว่าวิธีคิดวิธีการ หากิน มันก็ตกเงินตกทองตก private key กันแบบนี้แหละนะฮะมันก็ไม่ได้แตกต่างกันแต่เราจะเข้าใจกับคำบางคำที่ก็เอามาใช้ในโลกยุคใหม่มากน้อยกันขนาดไหนนั่นเองนะขอบคุณมากเลยนะคะเอ็ดเวิร์ด
ครับผมครับพี่พอและคุณผู้ชมครับ
ค่ะก็ได้ความรู้จากทางด้านคุณเอ็ดเวิร์ดธนภูมินะคะในเรื่องข่าวคราวคริปโตเอ็ดเวิร์ดก็เมามันในเรื่องราวของคริปโตมากมายนั่นเองนะคะค่ะในส่วนของกรณี Wormhole นะคะเป็นโปรโตคอลที่เชื่อมต่อ Solana และ Blockchain DeFi อื่นๆถูกแฮกเกอร์โจมตีตอนนี้นะแฮกเกอร์ ก็เขาก็มีการประกาศให้รางวัลแฮกเกอร์ไหนให้เบาะแสถึง10ล้านดอลลาร์ก็เป็นวงเงินที่สูงนะฮะตำรวจอะไรกันไม่ต้องแล้วนะฮะก็จ้างแฮกเกอร์กันเองตามล่ากันเองก็ให้รางวัลกันนี่คือโลกมันเปลี่ยนไปแล้วจริงๆนะคะนักทุนแต่ก่อนต้องแจ้งตำรวจแจ้งอะไรนี่นะคะว่าเกิดเรื่องเขาปล้นเขาจี้แต่ตอนนี้นะเราไม่ต้องแจ้งตำรวจแจ้งอะไรแล้วนะไปแจ้งแฮกเกอร์ให้ติดตามกันเองและก็ให้รางวัลด้วยนะพอตำรวจเองทหารเองก็คงหาตามไม่ทัน กับเรื่องราวที่กำลังมีการปล้นจี้บนโลกดิจิทัลโลกคริปโตนั่นเองนะฮะเป็นไงล่ะชีวิตเปลี่ยนไปแล้วจริงๆนะต้องจ้างผู้ร้ายให้ตามผู้ร้ายมันถึงจะถึง <laughs> ไปจ้างตำรวจให้ตามผู้ร้ายมันจะได้อะไร ดังนั้นเองเรื่องราวเหล่านี้บนโลกนะฮะระดับ global นะคะนักทุนก็เป็นข้อมูลที่เราโอ้โลกมันเปลี่ยนไปแล้วนะ เกิดอะไรขึ้นเราก็ต้องไปแจ้งผู้ร้ายระดับผู้ร้ายตามผู้ร้ายกันนะ โอเคไหม
ช่วง Crypto Gossip Crypto Gossip Crypto Gossip.